ซึ่งถ้าใครไปอยากเชิญชวนให้ไปโบสถ์ไปฟังพระคัมภีร์เนาะ
อืม
ก็จะสอนดีมากเรื่องความสุภาพถ่อมตนเอาเรื่องแรกก่อนนะ
อืม
ที่เป็นน่าจะต้องเป็นสิ่งที่เราความคิดของเรากับความคิดในคำสอนของเราเนี่ยมันจะต้องช่วยกันเพิ่มเติมแต่ว่ามันมันเป็นชีวิตเนาะ
ครับ
การมาร่วมโต๊ะศักดิ์สิทธิ์ความหมายของมิสซาเนาะ
SinapisTalk. Prison Word of God always.
สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีคุณพระต้องครับ
เรา เราพบกันเป็นครั้งที่สองนะครับ
ยินดีครับ
ก็ขอบคุณคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ครับ
จริงๆคุณพ่อเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เป็นโมเดลมากๆเลยในเรื่องของงานคำสอนเนาะทุกวันนี้คุณพ่อยังทำงานคำสอน
ครับ ยังเป็นหัวหน้าอยู่หัวหน้า
ยังเป็นหัวหน้าศูนย์คำสอนอยู่นะ
เขาเรียกว่าหัวหน้าศูนย์คำสอน
เออแล้วก็งานสำคัญที่เราเห็นณปัจจุบันเลยก็คือคุณพ่อสอนคำสอนผู้ใหญ่อยู่ที่อาสนวิหารแม่พระบังเกิด
อ๋อใช่ครับ
อยากให้คุณพ่อเล่าถึงที่มาที่ไปนิดนึง
คำสอนผู้ใหญ่เนี่ยเป็นปีที่แปดแล้ว
อืม
เนื่องจากมีผู้ใหญ่สนใจอยากจะเป็นศาสนาคริสต์อยากจะเรียนรู้เรื่องศาสนาคริสต์
ครับ
ก็มาที่วัดแล้วก็มาบอกว่าจะทำยังไงก็เลยบอกทีแรกก็มีสองสองคน
อืม
เราก็สอนจากสองคนปุ๊บก็เลยมีคนเราก็ติดประกาศ
ครับ
เราก็เห็นว่าเออมีคนสนใจก็เลยติดประกาศที่หน้าวัดและจากนั้นมาก็คนเห็นประกาศก็โทรศัพท์เข้ามา
อืม
แล้วก็มาสมัครเรียนกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้ตอนนี้ปีนี้มียี่สิบคนทั้งหมดรวมๆแล้วได้ร้อยกว่าคนละ
อืมอืม
ที่เราได้มาแล้วก็รับเข้าเข้ารับพิธีล้างบาปเรียบร้อยไป
ก็คือเดี๋ยววันคืนวันปัสกาเนี้ยเดี๋ยวก็จะมีพิธี
ใช่ เราจะรับวันวันตอนเช้า
อ๋อรับตอนเช้า
เพราะว่าบางคนมาจาก
ไม่สะดวก
ที่อื่นด้วย ไม่สะดวก
อื
ก็วันเฉลิมฉลองนั้นธรรมดาต้องรับวันเสาร์อย่างที่คุณหมอต้องบอกนะ
ม อืมครับ
ธรรมเนียมต้องรับวันคืนวันเสาร์
คืนวันเสาร์
แต่คืนวันเสาร์พิธีมันยาวด้วย
อืม
ถ้ามันล้างบาปหลายคนเนี่ยพิธีก็ยาวเหมือนกัน
ก็จะยาวไปอีก
โอ้คนยิ่งหลับเลยแหละก็เลยมาวันอาทิตย์
<laughs> อืม
แล้วก็อะไรที่ทำพิธีที่แบ่งแยกได้พิธีบางอย่างที่ต้อนรับอะไรเราทำไปก่อน
อืม อืมอืมครับ
แล้วแต่ที่แล้ววันอาทิตย์ปัสกาเนี่ยก็ทำในช่วงที่สำคัญสำคัญ
อืม
ที่ต้องพระสังฆราชมาด้วยก็ทำให้รู้สึกว่าผู้รับก็ประทับใจ
ก็ปรับรูปแบบให้ให้เหมาะสมที่สุด
ปรับ ใช่ใช่ใช่
อืม อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าคนที่ดูรายการเนี้ยมีหลายๆคนที่อ่ะฉันสนใจนะแต่ว่าแล้วก็สะดวกมาที่อาสนวิหารด้วยเนี่ยเขาจะติดต่อคุณพ่อยังไงครับ
ก็มีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็มีเลขาของวัด
อืม
คือตอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีมาคนหนึ่งจาก
ครับ
จากเพชรบุรี
อืม
ก็บอกว่าสนใจศาสนาคริสต์จะทำยังไงก็มาเมื่อมาปุ๊บเราก็ขอเบอร์โทรศัพท์
อืม
แล้วก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เมื่อมาถึงปุ๊บเราก็จะมีแจกพระคัมภีร์เล่มเล็กๆให้แล้วก็หนังสือคาทอลิกสอนอะไรเนาะเดี๋ยวจะให้อ่านเองก่อนแล้วก็เมื่ออ่านเองปุ๊บแล้วเดี๋ยวเรารอช่วงเปิดหลังจากปีหน้าเดือนมกราเมษา
อืม อืม
มกราคมกุมภามีนาเมษาเนี่ยเราก็จะเปิดคอร์ส
ก็คือเปิดเป็นรุ่นๆ
เป็นรุ่นๆไป
อืม
เพราะสอนทีละคนไม่ไหว
อืม
เนี่ยแต่ตอนนี้ก็มีที่ว่ามาเรียนหลังๆไม่ทัน ผมทำมีทีมงานเนาะ
ครับ
มีทีมงานของศูนย์คำสอน แล้วก็มีครูจอยแล้วก็มีสัตบุตรที่วัดด้วย
ครับ
แล้วตอนนี้คนที่เรียนไม่ทันเนี่ยครูจอยก็จะไปช่วยสอนพิเศษให้
อืม
บางคนวันอาทิตย์ก็ไม่มามาไม่ได้ ก็จะสอนพิเศษวันอังคารให้
อืม
หรือกลางคืนก็สอนให้ตัวต่อตัวอีกคือเราบริการสอนเต็มที่มีหลักว่าใครเดินเข้ามาแล้วต้องไม่ผิดหวัง
ผมเพิ่งเคยได้ยินนะเหมือนติวเตอร์นะเวลาที่เราไปเรียน
เออ เออ
วิชายากๆเนาะฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรเงี้ยมีติวเตอร์นะอันนี้มีติวเตอร์คำสอนแล้วนะ
มีติวเตอร์ด้วย
<laughs>
ก็ให้สบายใจ
ครับ
เพราะว่าบางทีมาเรียนรวมๆกันเนี่ย เป็นคนที่มีเป็นแม่บ้านหรือ อะไรความรู้อะไรไม่เยอะเนี่ยนะ
อืมครับ
บางคนนี่มีมีรุ่นหนึ่งปริญญาโทมาเงี้ย
อืม
แกก็จะไปจะก้าวหน้าอยู่เรื่อยเลย
อ่ะ
ไอ้ตอนนี้ก็ <laughs> ดึงดึงกันอยู่อย่างนี้นะ
อืม
มันก็ต้องมีศิลปะมากๆ ในการที่จะต้องทำยังไงไม่ให้
อืม
คนรู้สึกอะไรเป็นปมด้อยอ่ะ
ครับ
เข้ามาในห้องแล้วเป็นปมด้อย
อืมอืม
ถามอะไรก็ตอบไม่ถูก
ครับ
ดังนั้นเวลาที่เราตั้งคำถามเนี่ย หลักการของผมนะ เราต้องถามในสิ่งที่เขารู้
อืม
และตอบเอาแค่ง่ายๆ ใช่หรือไม่
อืม
ค่อยๆค่อยๆอย่างนี้อย่าถามทำไม
อืม
ทำไม
อืม
ถ้าใช้ทำไมเมื่อไหร่เนี่ย คนไทยเครียดนะ
อ่ะ
แต่ทำอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ดีไหมแหมก็มันดีอยู่แล้วปูทางมาตลอดมันก็ต้องดีดีวะทำดีก็ต้องดีใช่ไหมแต่การให้มีส่วนร่วมในการเรียนเนาะ
ครับ <laughs> อืม
เอออะไรนี้เทคนิคเทคนิคเทคนิค
อืม
ไม่ได้เน้นความรู้ที่แบบโอ้โหแบบ แต่ให้มีส่วนร่วมแล้วเขาแสดงความคิดเห็น ผู้ใหญ่มีอะไรที่ต้องแสดงความคิดเห็นเนาะอย่างเช่นเหตุการณ์อย่างเงี้ย เห็นคนไปเติมน้ำมัน อ่าไอ้รถเก๋งมาเด็กปั๊มวิ่งไปเติม ส่วนไอ้มอเตอร์ไซค์กระจอกกระจอกเด็กปั๊มไม่มาสนใจ
ครับ
อ่ามันมีภาพใช่ไหม
อืม
เห็นภาพเห็นอะไรในภาพบ้างอ๋อเห็นรถเติมน้ำมันเห็นอะไรแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างที่พฤติกรรมในภาพเป็นไงอ๋อไอ้คนนี้มาเอาใจคนรวยไอ้คนนี้คนจนไม่มีใครดูแล เออแล้วเรารู้สึกยังไงอย่างนี้เนาะถ้าเราเป็นคนจนเป็นยังไง
อืม
แล้วก็โยงว่าแล้วเหตุการณ์ในสังคมได้มีอย่างนี้ไหม บอกมีไปธนาคารบางทีแต่งตัวไม่เรียบร้อยมันไม่สนเลยอะไรก็ว่าว่าไปใช่ไหม
อืม อืม
เสร็จแล้วพระคัมภีร์ว่ายังไง
ครับ
สิทธิของคนเท่าเทียมกันเราเป็นบุตรของพระเจ้า
อืม
แล้วก็ภาคปฏิบัติมันมีแพทเทิร์นของการสอนเราอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็สนุก
ก็มั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะอาชีพไหนนะ
เออ
ตั้งแต่ แบบ
เออด็อกเตอร์มาเลย
ด็อกเตอร์ยันลงไปล่างสุดนี้คุณพ่อมี
เออ จัดการได้อะ
จัดการได้มีผู้ช่วยติดตามสอนถึงบ้าน
เออ มีด็อกเตอร์มี
<laughs> อืม
ด็อกเตอร์สองสามคนละ มีเจ้าของโรงงานเจ้าของบริษัท
อืม
อะไรพวกนี้มีเยอะ
อืมก็ทำให้รู้ว่าโอ้
อืม
งานของพระจักรเนาะยังคงรันอยู่ตลอดนะ
ใช่ ทำทำตลอด
ครับผม
ก็ดีแล้วเรามีอย่างนี้เออก็ต้องลืมไป นอกจากสอนวันอาทิตย์อย่างนี้แล้ว เรายังทำคลิป
อืม
ทำคลิปเรื่องคำสอนเนี่ย
ครับ
ที่เป็นทางการเนี่ยนะอันที่หนึ่งเรื่องข้อความเชื่อสิบสองประการสอนอะไรบ้างอย่างละเอียด
อืม
แล้วก็พิธีกรรม พิธีกรรมศีลศักดิ์สิทธิ์รวมกันพระบัญญัติการภาวนา
อืม อืม
อันนี้ผมทำเป็นคลิปเนี่ยใช้ห้องนี้อัดอัดอัด
อืม
ถ้าใครสนใจไปเปิดเปิดใน YouTube เนี่ยนะเขียนชื่อวัชศิลป์พ่อวัชศิลป์ลงไปเนาะ
ครับ อืม
คุณจะเรียนคำสอนด้วยตัวเองได้หมดเลย
อืมเผื่อใครสงสัยบางเรื่องบางประเด็นเนาะที่ยังตามไม่ทันนะไปเปิดไปดูได้เนาะ
เออผมจำว่า ไปเปิดได้ เปิดได้เปิดได้
อืม ก็วันนี้นะครับเรามาพูดคุยกันเรื่องของพระวาจาประจำสัปดาห์
โอ้โหดี
พ่ออยากแบ่งปันข้อคิดอะไรครับ
ไม่คุณพ่อต้องพูดถึงพระคัมภีร์ประจำสัปดาห์ดูดีนะ
อืม
เฮ้ยของพวกเรานี่นะอาทิตย์หนึ่งเราต้องมาโบสถ์มาวัดเนาะ
ครับ
ครั้งหนึ่งมาทำอะไรกันนะมาร้องเพลงมาอะไรพบปะและที่สำคัญนะก็คือมาฟังพระคัมภีร์กัน
อืม
และพระคัมภีร์ก็จะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำสัปดาห์นั้น
ครับ
แล้วก็ตามด้วยการรับศีลมหาสนิทซึ่งบางคนอาจจะได้รับเนาะก็เป็นอาหารฝ่ายจิตอันนั้นสำคัญมีสองโต๊ะ
อืม
โต๊ะแห่งพระวาจาก็คือฟังพระคัมภีร์นี่แหละ
ครับ
แล้วก็มารับศีลมหาสนิทคือแผ่นพังเนาะของขาวนั้นเป็นพระกายของพระเยซูเจ้าซึ่งทำให้เรากับพระเจ้ารวมกันสนิทกัน
ครับ อืม
พระวาจาก็ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนพระเยซู
อืม
เอาคำสอนของพระเยซูมาใส่ไว้สวมใส่ไว้ในตัวเรา เราจะทำอะไรต้องคิดถึงพระวาจาก่อน
อืม ครับ
ดังนั้นแต่ละอาทิตย์เนี่ยเราก็มา มาฟังพระวาจาแล้วก็ทางพระศาสนาจักรของเราเนี่ยแต่ละอาทิตย์เนี่ยก็เลือกบทอ่านนะมีสามบทใช่ไหม
อืม
มีสองบทแรกแล้วก็พระวาสารหนึ่งบท ในแต่ละบทเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเนื้อหาหลัก
ครับ
อยากให้ พี่น้องคริสตชนของเราเนี่ยได้นำพระวาจาเนี่ยไปปฏิบัติอย่างไร
อืม
ซึ่งพระวาจาเนี่ยทั่วโลกนะ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะ
ครับ
ทั่วโลกที่เป็นคาทอลิกมาเข้าโบสถ์เนี่ยจะฟังพระวาจาแบบเดียวกัน
อืม
ร้อยกว่าภาษา
ครับ
เพราะว่าเรามันทั่วโลกเนาะ
อืม
แล้วก็ในในฟังพระวาจาแล้วก็มีธีมหรือบทสอนที่มันเรื่องเดียวกัน
อืม ครับ
และในธีมที่อาทิตย์เนี่ยต้องพูดถึงความสุภาพถ่อมตนเออเขาบอกว่าธรรมดาคนพอจะเป็นยังไง
ครับ เออ
นั่งแถวที่มีเกียรตินั่งหน้าอะไรใช่ไหมแต่ว่าพระเยซูบอกว่าอะไร
ใช่ครับ
ไปนั่งหลังๆไว้ก่อน
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเวลาคนที่มีคนสำคัญมาจะได้
อืม
เชิญไป
อืม
แล้วก็ในบทอ่านก็จะพูดถึงเรื่องของความสุภาพถ่อมตน
ครับ
ซึ่งถ้าใครไปอยากเชิญชวนให้ไปโบสถ์ไปฟังพระคัมภีร์เนาะ
อืม
ก็จะสอนดีมากเรื่องความสุภาพถ่อมตนเอาเรื่องแรกก่อนนะ
อืม
ที่เป็นน่าจะต้องเป็นสิ่งที่ เราความคิดของเรากับความคิดในคำสอนของเราเนี่ยมันจะต้องช่วยกันเพิ่มเติม คนที่สุภาพเราคิดว่าเป็นคนที่อะไรเดีย เรียบร้อย เงียบๆเก็บตัวอยู่ในห้องใครให้ทำอะไรก็ไม่เป็นไรไม่เอาเออไม่เป็นไรคนอื่นทำไปเถอะ
อืม
นี่ไม่ใช่สุภาพเนาะ
อืม
นี่หรือว่านี่แบบแลแลดูเหมือนสุภาพ
ครับ
แต่ความสุภาพในทางพระคัมภีร์บอกว่าสุภาพคือคนที่รู้จักความสามารถของตนเองอย่างแท้จริงอย่างแท้จริงว่าตนเองทำอะไรได้
อืม
และเมื่อรู้ตัวเองว่าเรามีความสามารถอะไรและก็เอาความสามารถนั้นนะไปช่วยเหลือสังคมที่เราอยู่ด้วย
ก็คือใช้ศักยภาพในความเป็นตัวเราอย่างถูกวิธีและถูกต้อง
ถูกต้อง สมมติเราบอกว่าใครทำเรื่องนี้ได้บ้างทุกคนสุภาพหมดเลย
อืม <laughs>
<laughs> ตกลงไม่มีใครทำอะไรใช่ไหม
อืม ครับ
เอ้ยแต่สุภาพในความนี้ต้องต้องเข้าใจความหมายของคำนี้นะ
อืม
สุภาพเอ้ยคนนี้เคยสอนเรียนได้นี่
ครับ
เอ้ยผมสอนเรียนได้ครับเออผมทำเรื่องนี้ได้ครับผมติดต่อเรื่องนี้ได้ครับหน่วยราชการผมติดต่อได้ผมติดต่อให้ตรงนี้ผมสามารถที่จะอยู่กับเด็กๆได้ผมสอนเด็กๆได้
อืม อืม
นี่คือความสุภาพที่แท้จริงนะ
อืม
คือเข้าใจศักยภาพของตนเองแล้วก็ทำอย่างนี้และอีกอย่างหนึ่งความหมายที่สองนอกจากเข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้อย่างถ่องแท้และใช้ความสามารถในการช่วยคนอื่นแล้วมันยังเป็นโอกาสให้เราได้เปิดใจมองความต้องการของสังคมด้วย
ครับ อืม
ว่าสังคมเนี่ยมีความเดือดร้อนอะไร
อืม
เขามีความต้องการอะไรใครลำบากใครตกทุกข์ได้ยากเนาะใครถูกข่มเหงใครถูกเบียดเบียนคนที่บอกว่ามีความสุภาพตามคำสอนของพระเยซูนี่คืออะไรเราต้องไปยืนเคียงข้างเขาเนาะ
อืม
เออไปช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากยื่นมือเข้าไปช่วยมีอะไรที่ผมจะช่วยได้ไหม
อืม
คำคำเนี่ยมีอะไรที่ช่วยได้ไหมเนาะมันมีคำภาษาอังกฤษว่า what would อะไรเนี่ย W W W นะอะไรเนี่ยลืมลืมคำนี้ไปละคำนี้ดีมากแต่แปลเป็นว่ามีอะไรให้ผมช่วยได้บ้างไหม
อืม
คือคำที่ควรจะติดปากเราอ่ะ
อืม
คนที่สุภาพอ่ะนะ
ครับ
สมมติเราเราไปที่บ้านเขากำลังมีงานอยู่นะถ้าเกิดมีคนคนหนึ่งมาถึงก็มานั่งแล้วก็มองเออทำเนี่ยทำนี่เออทำเออนี่ดีทำเออดีจะได้เออตรงนั้นยกหน่อยเออยกนี้หน่อย
อืม อืม อืม
ชี้นิ้วชี้นิ้ว
ครับ
ไก่คนหนึ่งเข้าไปมีอะไรให้ผมช่วยบ้างไหม
อืม
โอ้ยเจ้าภาพจะรู้สึกยังไงนะ
ใช่ครับ
เออเนี่ยนี่ความหมายของ
อืม
ความสุภาพก็เปิดใจกว้าง
อืม
และดูว่าที่ไหนมีความยากลำบากเราต้องยื่นมือยื่นมือออกไปช่วยเหลือนี่คือคนสุภาพตามความหมายของอาทิตย์เนี้ย
อืม
เออดังนั้นตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะแล้วก็เขาบอกว่าเมื่อเราหลักสอนเป็นอย่างนี้นะเขาบอกตัวอย่างคือใคร ตัวอย่างให้ดูที่พระเยซู พระเยซูเจ้ามาดำเนินชีวิตอย่างไรบ้าง ไปที่ไหนทำความดีที่นั่น ในบทขอบพระคุณเราจะมีเนาะพระเยซูเจ้าเสด็จไปที่ไหนก็ทรงกระทำแต่ความดีที่นั่น โอ้คำแค่นี้ก็ถ้ามันติดอยู่ในใจของพวกเรานะ
อืม
เฮ้ยไปที่ไหนก็ทำความดีอย่าไปทำสิ่งไม่ดี คุณจะไปอยู่อาศัยที่ไหนอยู่ในหมู่บ้านคุณจะที่ทำงานคุณจะเป็นทหารคุณจะเป็นตำรวจคุณเป็นครู เป็นคนงาน คุณไปอยู่ที่ไหนอ่ะ เออคนที่อยู่รอบข้างรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันดีว่ะมันทำแต่ความดีทั้งนั้นเลย
อืม
เฮ้ยมันก็ดูดีนะแต่ถ้าไปที่ไหนคนส่ายหน้าไอ้นี่มาอีกแล้ว
ครับ อืม
<laughs> ตายเลย
อืม
อันนี้ไม่ใช่ศิษย์ที่แท้ของพระเยซูนะ
อืมเชื่อว่าเนี่ยสัปดาห์นี้คุณพ่อก็สอนให้พวกเรามีใจสุภาพถ่อมตนเนาะแล้วก็อยู่กับสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีเรียนรู้ศักยภาพในตัวเราแล้วก็ทำความดี
ใช่ ใช่
ทำสิ่งที่เราเป็นนี่แหละอย่างมีใจสุภาพ
ใช่อย่างที่มาวัดนะ
อ่า
มาวัดวันอาทิตย์กันเนี่ยพวกเราก็มาวัดกันนะ
ครับ
และส่วนใหญ่เราจะเริ่มนั่งที่ไหนก่อนนะ สุภาพมากเลย
แถวหลังสุด
<laughs> ต้องไปเชิญมานั่งหน้านะอันนี้ไม่รู้ทำตามพระคัมภีร์หรือว่าเกิดอายหรืออะไรหรือออกสะดวกอะไรก็แล้วแต่เนาะ
อืม ครับ
แต่ว่าอันนี้มันวงเล็บกันแล้วกันแต่มันก็กระจัดกระจายกันนั่งไปเนาะแต่ในวัดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีงานหลายอย่าง
อืม อ่า
ที่ต้องอาศัยความสามารถตั้งแต่เด็กจนกระทั่งถึงผู้ใหญ่เนาะ
อืม ช่วยมิสซา
เออใช่
อ่านบทอ่านถือของถวายถือถุงทาน
ใช่ เออ ได้
อ่าบางคนก็
ต้อนรับกับคนแขกก็ยังได้
อ่า ใช่เชิญไปนั่งในที่ที่ต่างๆอ่ะ
ใช่ต้อนรับแขกพูดคุยยิ้มแย้มเห็นใครแปลกหน้ามาก็ต้อนรับ
อืม
ทุกคนเป็นเจ้าภาพหมดเลยผมก็ชอบเด็กๆมาช่วยมิสซาเนาะ
ครับ
นี่บางคนเขาก็บอกว่าเด็กขึ้นไปแล้วมันคุยเล่นอะไรกันเนี่ยแต่ในใจผมก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกเราก็ค่อยสอนมัน
อืม ก็คือเป็นไปตามวัยของเขา
เล็กอย่างผมก็ยังมีความคิดว่ามิสซานี่มันต้องมีชีวิตชีวาเนาะ
ครับ
จะหัวเราะในมิสซาได้ไหม
ได้
ไม่ได้เนี่ย
บางทีพ่อเทศตลกก็ยังหัวเราะได้นะ
<laughs> บางทีพ่อเทศตลก
ใช่ครับ
ปิดปากกันเนี่ย แต่ว่ามันมันเป็นชีวิตเนาะ
ครับ
การมาร่วมโต๊ะศักดิ์สิทธิ์ความหมายของมิสซาเนาะการทานเลี้ยงอ่ะ
อืม อืม
เออบางทีพระคัมภีร์ก็ตลกนะ นะบางทีบางอย่างก็ตลกด้วยนะ เอาหินโม่ไปผูกคอทิ้งน้ำจะดีกว่าคนแบบเนี้ย
อืมอืม
คำเปรียบเทียบหลายอย่างของพระเยซูพระเยซูก็เป็นคนตลกนะ ก็ผมเองก็ เห็นภาพพระเยซูเจ้าหัวเราะเนี่ยพอต้องเคยเห็นไหม
อืม ครับเคยเห็น
สมัยพ่อพ่อสมบูรณ์นี่แหละมั้ง
อ่าเคยเอามาแจกนะเป็นภาพวาดอ่ะ
เออ เออ เขาเปลี่ยน concept เปลี่ยนความหมายของ เขาบอกว่าทำไมพระเยซูต้องเป็นรูปหน้าบึ้งบึ้งคนที่ศรัทธาทำไมต้องหน้าบึ้งด้วย
อืม
น่าเกรงขามนะน่าศรัทธานะ
ใช่ต้องมีความสุขใช่ไหม
เออไม่ใช่หัวเราะอ้าปากด้วยนะเห็นฟันเลยอ่ะเออแล้ว
อืม ใช่
เฮ้ยเราก็ชอบใจนะแบบมันเปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนก็เรียกว่าความคิดเนาะ
อืม
เออศาสนาทำไมต้องเครียดด้วย
อืม
ทำไมมาวัดต้องเครียดด้วยอ่ะ
อืม
เอ๊ะเรียนคำสอนทำไมต้องเครียดด้วยอ่ะ เฮ้ยมันสนุกได้นี่หว่า
อืม
สนุกแบบไม่ได้เป็นสนุกแบบไอ้ไอ้ตลกโปกฮาอะไรที่มันอะไรใช่ไหม
ครับ
ตลกศักดิ์สิทธิ์มันก็มีเยอะแยะใช่ไหม
อืม
เออฉะนั้นก็พยายามที่จะทำในจุดนี้แล้วก็ในวัดถ้าเด็กๆมาช่วยมิสซาแต่งชุดขาวกันเห็นพ่อผมเห็นบางวัดนะ เขาตัดชุดขาวไว้เยอะมากชุดเด็กๆด้วย
ครับ
ใครมาขึ้นแท่นหมดเลย
ก็เชื่อว่าวันนี้เราได้ข้อคิดง่ายๆนะจากการพูดคุยกับคุณพ่อแล้วก็ได้รู้ว่าการที่เราดำเนินตามเส้นทางของพระเนาะ
เออ
ไม่ต้องทำหน้าบึ้งตึงนะ เราต้องมีความสุข แล้วก็ความสุขเนี้ยก็สามารถส่งต่อกับ กับงานที่เราทำการรับใช้ภายในวัดการเจอพี่น้องสัตบุรุษร่วมกันเนาะ ก็ขอบคุณคุณพ่อเป็นพิเศษนะครับวันนี้
เออ
ก็พี่น้องสามารถรับชมแล้วก็ติดตาม รายการของเรานะครับทางช่องทาง Facebook สังฆมณฑลราชบุรีนะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube HOPE Studio by CSCR นะครับทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มตรงนะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณพ่อวัชศิลป์เป็นพิเศษนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสแล้วก็ จะ ขอเชิญคุณพ่อมาร่วมแบ่งปันกับพวกเราอีกนะครับ
ยินดี ยินดีขอบคุณป้าต้องขอบคุณทีมงานขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับติดตามรายการดีๆของเรานะครับสื่อมวลชนคาทอลิกราชบุรีนะครับ
ครับผม